โรคข้อเนี่ยไม่ได้เกิดเฉพาะผู้สูงอายุนะคะ แต่ในกลุ่มคนที่มีช่วงอายุตั้งแต่ สามสิบถึงสี่สิบ ปี ก็สามารถเกิดโรคข้อได้แล้วนะคะและถ้าคุณขึ้นบันไดหรือเดินแล้วมีเสียงกรอบแกรบอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปนะคะ นั่นก็เพราะว่าคุณอาจจะเจอเรื่องข้อตั้งแต่อายุยังน้อยนั่นเองค่ะ ซึ่งข้อเข่านะคะไม่ใช่โรคของผู้สูงอายุเสมอไปค่ะ มีงานวิจัยค่ะจาก เอ เอ โอ เอส นะคะ เขาพบว่ากลุ่มคนที่มีอายุตั้งแต่ช่วง สามสิบถึงสี่สิบ ปีค่ะ แต่ว่ามีภาวะน้ำหนักเกิน ออกกำลังกายผิดวิธีนะคะ มีการใช้ข้อที่ผิดปกตินะคะ หรือว่ามีการใส่ส้นสูงเป็นเวลานาน นั่นก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยมีอาการที่ปวดข้อหรือมีโรคที่เกี่ยวกับข้อก่อนวัย ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้นะคะ เขาก็จะมาด้วยอาการปวดเข่า เดินขึ้นบันไดแล้วมีเสียงกรอบแกรบ ถ้าหากว่าคุณมีอาการเหล่านี้นะคะ รีบกลับหันมาดูแลข้อกันดีกว่าค่ะ เพื่อที่ไม่ให้ข้อของเราเป็นข้อกังวลในอนาคตกันต่อไปค่ะ แล้วทำไมเราถึงต้องดูแลข้อตั้งแต่อายุยังน้อยทราบไหมคะเพราะว่าข้อเข่าของเราอะค่ะ ประกอบไปด้วยกระดูกอ่อน ซึ่งไม่ได้มีเส้นเลือดมาเลี้ยงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ข้อของเราเนี่ยมีความเสื่อมหรือว่าถูกทำลาย โอกาสที่เขาจะฟื้นฟูหรือว่ากลับมาเหมือนปกติเนี่ยมันค่อนข้างเป็นไปได้ยากหรือว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นในทางวงการแพทย์อะค่ะ ทางรักษาเดียวที่คุณหมอเขาจะตัดสินใจในการรักษาข้อเข่า นั่นก็คือการใช้ข้อเข่าเทียมหรือว่าการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่านั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมเนี่ยได้ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเข้าสู่กระบวนการที่ต้องผ่าตัด หลายคนก็ไม่อยากให้ถึงตรงนั้นใช่ไหมคะ เพราะว่าหนึ่งคือการผ่าตัดเนี่ยเราจะต้องเจ็บตัวเนาะ สองคือค่าใช้จ่ายที่ตามมานั่นก็ค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะกลับมาดูแลข้อกันดีกว่าค่ะ ซึ่งจะยืดอายุเวลาการใช้งานข้อไปได้อีกหลายสิบปีเลยนะคะ แล้วคราวนี้ค่ะเทคนิคการดูแลข้อตั้งแต่อายุยังน้อยทำอย่างไรกันคะ ข้อแรกเลยค่ะ คือดูแลน้ำหนักของเราไม่ให้น้ำหนักเกินนะคะ เพราะว่าทุกๆหนึ่งกิโลกรัมที่เราน้ำหนักเกินขึ้นมา ข้อของเราจะรับน้ำหนัก สี่ กิโลกรัมต่อหนึ่งก้าวเดินเลยนะคะ นั่นก็หมายความว่าถ้าเราน้ำหนักเกินมาตรฐานหรือว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นถึง ห้า กิโลกรัม ข้อของเราก็จะรับน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้นถึง ยี่สิบ กิโลกรัมต่อหนึ่งก้าวเดินเลยค่ะ เอ๊ะ แล้วคราวนี้เราจะรู้ได้อย่างไรอะคะว่าตัวเลขเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าเราเนี่ยมีภาวะน้ำหนักเกินที่จะไปทำลายข้อใช่ไหมคะ ซึ่งข้อมูลนะคะยังไม่ได้ออกมาแน่ชัดว่าข้อมูลเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าน้ำหนักเกิน อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจ แต่เราสามารถดูได้จากค่า บี เอ็ม ไอ หรือว่าค่าดัชนีมวลกายนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าค่าดัชนีมวลกายหรือว่า บี เอ็ม ไอ เกิน ยี่สิบห้า นั่นหมายความว่าเรากำลังอยู่ในช่วงน้ำหนักเกินนั่นเองค่ะ แล้วถ้าหากว่าเราเกิน สามสิบ นั่นก็แปลว่าเรากำลังเข้าสู่ภาวะโรคอ้วนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อแรกในการดูแลข้อ นั่นก็คือดูแลน้ำหนักของเราอย่าให้เราเข้าสู่ภาวะน้ำหนักเกินนั่นเองค่ะ ข้อสองนะคะ หลีกเลี่ยงการใช้ข้ออย่างผิดวิธีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งพับเพียบเป็นเวลานานๆ หรือว่าการนั่งไขว่ห้างเป็นเวลานานๆนั่นเองค่ะ ข้อสามนะคะ การออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงรอบข้อ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นสควอตหรือว่าการออกกำลังกายรอบข้อเข่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในผู้ที่เริ่มต้นการออกกำลังกายอาจจะต้องอยู่ในการดูแลของเทรนเนอร์นะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ก็อยากจะฝากถึงคุณ สาวๆค่ะที่ชอบใส่รองเท้าส้นสูงนะคะถ้าหากว่าคุณใส่รองเท้าส้นสูงเป็นเวลานานๆนั่นก็อาจจะเป็นความเสี่ยงที่ทำให้คุณทำลายข้อโดยไม่รู้ตัวค่ะใครที่ยังไม่ปวดเข่านี่แหละคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการดูแลข้อก่อนที่จะสายเกินไปค่ะถ้าดูแล้วชอบอย่าลืมกดแชร์ให้กับคนที่คุณรักนะคะว่าการดูแลข้อไม่ต้องรอจนถึงวัยเกษียณค่ะ